สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาบริหารงานภาครัฐ โดยวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านธารชยาเหมือนแม้นหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอซึ่งท่านได้เสียสละเวลาให้เกียรติให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตเข้าคำถามสัมภาษณ์เลยนะคะในฐานะที่ท่านนะคะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสำนักปลัดนะคะอยากจะทราบว่าปัญหาที่ท่านพบในการบริหารงานในองค์กรของท่านนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะปัญหาที่พบในองค์กรตอนนี้นะคะคือปัญหาทางด้านการบริหารจัดการบุคลากรนะคะผู้บริหารแต่ละฝ่ายแต่ละกองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการบุคลากรที่มีอยู่นะคะให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ค่ะเพราะบุคลากรนะคะที่เราอะได้รับเลือกมาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะไม่มีความรู้ความสามารถในงานที่ตนเองถนัดและที่ได้รับผิดชอบนะคะทำให้การทำงานนะคะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งปัญหาที่เราพบนะคะก็คือปัญหาบุคลากรมากเกินความจำเป็นค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือคนล้นงานนั่นเองค่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ต่อองค์กรเลยนะคะเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นของทางด้านบุคลากรนะคะทำให้ค่าใช้จ่ายทางด้านบุคลากรของเราเนี่ยมากเกินความจำเป็นค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งปัญหานะคะก็คือปัญหาค่าตอบแทนค่ะด้วยเรานะคะเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะคะค่าตอบแทนเนี่ยเราก็จะสู้ทางด้านเอกชนไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเป็นแรงจูงใจให้กับบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะเข้ามาทำงานกับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ ค่ะและปัญหาสุดท้ายนะคะก็คือปัญหาทางด้านคุณภาพและศักยภาพของบุคลากรค่ะค่ะมักมีบุคลากรนะคะที่มีความรู้ความสามารถ ในบางส่วนนะคะที่ยังขาดความรับผิดชอบความตระหนักถึงความรับผิดชอบของตัวเองนะคะแล้วก็นึกถึงแต่สิทธิ์ที่ตัวเองพึงมีพึงได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะบางส่วนนะคะก็ยังขาดความเสียสละความ อุทิศแรงกายแรงใจให้กับองค์กรนะคะทำให้ ขาดจิตวิญญาณของความเป็นเจ้าขององค์กรนะคะแล้วก็ทำให้แนวทางหรือนโยบายในการพัฒนาองค์กรของเรานะคะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะและก็ยังมีอุปสรรคต่อการพัฒนาองค์กรด้วยค่ะ
ค่ะจากปัญหาที่ท่านได้กล่าวมานั้นท่านมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนาองค์กรของเรานะคะเราอ่ะก็จะแก้ไขอย่างเป็นระบบค่ะแล้วก็กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและถูกต้องค่ะแล้วก็เราเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยมีการนำหลักทฤษฎีเข้ามาปรับแก้ไขปัญหาค่ะ ค่ะ ส่วนแนวคิดทฤษฎีนะคะที่เรานำมาใช้นะคะก็เป็นแนวคิดทฤษฎีของลูเทอร์กูลิกนะคะรูปแบบการบริหารจัดการเจ็ดประการค่ะ ข้อแรกนะคะก็เป็นการวางแผน planning ค่ะการกำหนดเป้าหมายขององค์กรนะคะว่าต้องทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายอะไรบ้างนะคะส่วนข้อสองค่ะการจัดการขององค์การนะคะก็เป็น organizing นะคะก็คือเราอ่ะจะต้องจัดโครงสร้างขององค์กรนะคะให้ชัดเจนกำหนดอำนาจหน้าที่ที่รับผิดชอบ อ่าอย่างเป็นทางการนะคะส่วนข้อสามค่ะการจัดกำลังคนนะคะก็คือ staffing นะคะฝ่ายบริหารเนี่ยต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลานะคะว่าจะต้องควบคุมการจัดสรรคนอย่างไรนะคะให้เหมาะสมกับงานการทำงานนะคะต้องมีการประสานงานแล้วก็ต้องมีการต้องมีประสิทธิภาพประสิทธิผลค่ะ ค่ะสี่นะคะการอำนวยการค่ะ directing นะคะก็คือการตัดสินใจการสั่งการการควบคุม การทำงานนะคะหรือการติดตามผลโดยเราอ่ะจะต้องไปนิเทศงานให้กับพนักงานของเรานะคะนี่ก็คือศิลปะในการบริหารงานนะคะส่วนข้อห้าค่ะการประสานงานนะคะ coordinating ค่ะก็คือการร่วมมือการประสานงานเพื่อให้งานเราเนี่ยดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะเราก็จะต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะเราก็ต้องใช้ข้อนี้มา บริหารงานด้วยนะคะส่วนข้อหกค่ะการรายงานค่ะ reporting นะคะก็คือการรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆในหน่วยงานนะคะก็คือองค์กรเราเนี่ยเราก็ต้องมีการรายงานให้ทุกฝ่ายได้ทราบนะคะโดยการประชาสัมพันธ์ค่ะค่ะส่วนข้อเจ็ดนะคะงบประมาณค่ะ budgeting นะคะก็คืองบประมาณรูปแบบของการรูปแบบของการ วางแผนและการควบคุมทางด้านการเงินการบัญชีนะคะเราก็ต้องจัดการ ทำบัญชีนะคะค่าใช้จ่ายเงินแล้วก็มีการตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยค่ะค่ะจากทฤษฎีนะคะที่เรากล่าวไปข้างต้นนะคะเราก็ได้นำมาปรับใช้นะคะกับปัญหาในองค์กรของเรานะคะคือปัญหาในด้านบริหารการจัดการทรัพยากรบุคคลนะคะค่ะเราอ่ะก็จะต้องมีการวางแผนงานให้แต่ละหน่วยงานแต่ละส่วนงานของเรานะคะว่า
ค่ะ
จะต้องวางแผนอย่างไรให้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่เราได้กำหนดวางแผนนโยบายของ องค์กรเอาไว้นะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องมีการกำหนดโครงสร้างของงานว่างานเนี่ยจะต้องมีโครงสร้างอย่างไรบ้างนะคะให้แต่ละ ส่วนงานนะคะส่วน อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยคือเราก็ต้องจัดอัตรากำลัง อของบุคลากรนะคะให้ตรงกับงานให้เหมาะกับคนให้สมกับงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง อาวางแผนวางโครงสร้างและเราก็มาจัดอัตรากำลังให้ตรงไปตาม คนตรงไปตามงานนะคะแล้วสุดท้ายนะคะเราก็ยังต้องมีการรายงาน ผลงานรายงานงานที่ปฏิบัติออกมาแล้วเนี่ยให้กับผู้บังคับบัญชาให้ทราบนะคะโดย บุคลากรนะคะ หรือพนักงานของเราเนี่ยจะต้องมีการรายงานให้กับผู้บริหารทราบอีกทีหนึ่งนะคะค่ะส่วนปัญหาทางด้าน ค่าจ้างค่าตอบแทนนั้นนะคะก็เป็นที่รู้กันนะคะด้วยเราอ่ะเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะคะเราอ่ะ ค่าตอบแทนเราสู้หน่วยงานภาคเอกชนไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้กับพนักงานนะคะค่ะเราก็ต้องมีความมั่นคง ในการทำงานให้กับพนักงานของเรานะคะแล้วก็มีสวัสดิการของภาครัฐนะคะที่เรารู้ๆกันว่าเราจะต้องได้รับอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ มีแรงจูงใจให้กับพนักงานได้แล้วค่ะ ส่วนปัญหาทางด้านคุณภาพและก็ศักยภาพของ บุคลากรนะคะก็ง่ายๆค่ะเราก็ต้องมีการปลูกจิตสำนึกในการทำงานให้กับพนักงานของเราค่ะโดยทำยังไงคะก็โดยที่จะต้องจัดฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรนะคะโดยมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการละลายพฤติกรรมการปรับเปลี่ยนทัศนคติของพนักงานนะคะแล้วก็เราก็จะต้องมี ให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีมมี ปลูกจิตสำนึกในการรักองค์กรอะไรอย่างนี้ประเภทนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกอบรมมันก็จะช่วยในการพัฒนาในกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ได้ค่ะ บทสรุปในการแก้ไขปัญหาขององค์กรนะคะและเพื่อเป็นกลไกเป็นโครงสร้างให้กับองค์กรนั้นนะคะ เราควรจัดเตรียมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถความชำนาญในงานนั้นๆนะคะให้อยู่ในแผนกในส่วนที่เขาจะต้องทำงานนะคะเพื่องานเราจะได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีนะคะแล้วก็ บุคลากรต้องมี ความรู้จักในหน้าที่ของตนเองด้วยนะคะส่วนผู้บริหารนั้นก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะแล้วก็มีการสั่งการอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะโดยกำหนดแผนงานและวางกรอบงานการ ทำงานขององค์กรนั้นนะคะให้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาภายในองค์กรของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านธรัชยาเหมือนแม้นหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมออีกครั้งนะคะ ที่ท่านให้เกียรติเสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ